สวัสดีค่ะ มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของสี่สาว BLACKPINK กันในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวขอคนแรกก่อนเลยนะ พี่ Jisoo ค่ะ วันนี้เดินทางกลับจากญี่ปุ่น ถึงสนามบินอินชอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ หลังจากที่พี่ซูคนสวยได้เดินทางไปญี่ปุ่นเพื่อเข้าร่วมงาน Cartier Pop-Up Store ที่กรุงโตเกียวนะคะ ซึ่งแอดมินนำภาพสวยๆเหล่านี้มาจาก ไอ จี ของ Elle Japan ค่ะ ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่เลยทีเดียวเชียวนะคะ เพราะว่ามีดาราญี่ปุ่นเนี่ยเข้าร่วมงานนี้กันอย่างคับคั่งเลยด้วย ส่วนเท่าที่เห็นจากภาพคือพี่ซูสวยมากนะ มีความรู้สึกว่าช่วงนี้พี่ซูสวยเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็หลังจากได้เป็นนางเอกเต็มตัวเนี่ย นับวันยิ่งสวยขึ้นสวยขึ้น comeback รอบนี้ก็คือออร่ากระจายจริงๆค่ะ แล้วก็วันนี้ landing เกาหลีเนี่ยพี่ซูเขาไม่ได้กลับมาคนเดียวนะคะ เพราะว่าน้องลิซ่าดันบินกลับมาจากญี่ปุ่นด้วย แน่นอนค่ะว่างานนี้เหล่าบลิงลิลลี่แม่ๆของน้องลิซ่าเองเนี่ยต่างงงกันไปเป็นไก่ตาแตกนะคะ เมื่อบ่ายนี้ แต่ว่าบอกนิดนึงนะคะว่าไม่ใช่แค่พวกเราที่งงนะ ขนาดพี่ๆนักข่าวเกาหลีเขาก็ยังงงกับน้องของเราเลยค่ะ เพราะว่าเอาจริงๆคือพี่ๆกองทัพสื่อเนี่ยเขามารอตั้งกล้องจะถ่ายพี่ซู แต่ว่าผลปรากฏว่าได้ภาพของมักเน่น้อยลิซ่าเนี่ยบินกลับจากญี่ปุ่นมาด้วย งานนี้ก็เลยแบบโดนพาดหัวข่าวนะคะ ว่าเจ้าหญิงลิซ่าถูกจับได้อย่างลับๆระหว่างเดินทางกลับเข้าประเทศนะ มีคนบอกว่าพี่ซูน้องลิสแยกกันกลับหรือเปล่า แต่แบบมาเจอกันที่อินชอนเฉยๆ จริงๆแล้วบลิงคือญี่ปุ่นเขาบอกมาว่ากลับมาด้วยกันนะคะ เพราะว่าเห็นที่สนามบินนาริตะทั้งคู่ แล้วก็มีภาพมาฝากแฟนๆตามนี้เลยค่ะ อ่าส่วนน้องลิซ่าจะไปร่วมงานแฟชั่นอะไรที่ญี่ปุ่น เดี๋ยวเราคงต้องรอติดตามดูข่าวกันอีกทีนึงนะมาที่น้อง Rose กันต่อค่ะ เมื่อวานนี้ผลงานโซโล่แรกของน้องแชงเองในเพลง On the Ground ก็ได้ลง Guinness World Record ด้วยนะคะ ในฐานะเป็นศิลปินรายแรกที่มีผลงานติดอันดับหนึ่งบนชาร์ต Billboard Global ทั้งในฐานะศิลปินเดี่ยวแล้วก็กลุ่มค่ะ ส่วนวันนี้ค่ะคิวแน่นอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าน้องแชงเองได้ไปเข้าร่วมงานอีเวนต์ Frieze Art Fair นะคะที่โซลนะก็มีภาพที่หลุดมาทางโซเชียลให้เห็นกันบ้างแล้ว กับเดรสดำสั้นส้นเข็ม ที่ทำเอาแฟนๆพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ขายาวมากค่ะ และเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เอง ตัวน้องแชงก็ได้มาอัพคลิปสั้นๆ ในลุคนี้ลงทาง ไอ จี Story ด้วยนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่น้อง Jennie ค่ะ น้องมาอัปเดตสองลุคน่ารักในวันที่อยู่นิวยอร์กลงทาง ไอ จี ส่วนตัวแล้วนะก็คือเมื่อประมาณ สองสาม วันก่อนนะคะ ทุกคนก็สามารถไปกดไลค์ให้น้องทาง ไอ จี กันได้เลยนะ รอบนี้น้องลงมาแบบรัวๆเลยค่ะ เป็นสิบ สิบภาพ แต่ที่ทำเอาแอดมินชอบมาก ก็คงเป็นภาพที่น้องถ่ายคู่กับป้ายโฆษณาข้างหลังตัวเอง กับ Jennie with Calvin Klein นะคะ เอาจริงๆน้องคงภูมิใจมากๆเนอะ คือป้ายข้างหลังก็ใหญ่มากนะคะ ก็เลยขอแชะมาสักภาพสองภาพไว้เก็บเป็นที่ระลึกนะคะ แล้วก็เมื่อวันสองวันก่อนเนี่ยมีโฆษณา teaser ตัวใหม่ของโซจูชออึมชอรอมนะคะซุนฮารีถูกปล่อยออกมาแล้วด้วยนะ น้องเจนก็มาในลุคน่ารักสดใส เอาจริงๆไม่เหมือนโฆษณาโซจูเลยค่ะทุกคน เหมือนโฆษณาน้ำแร่มากกว่านะคะ แต่เป็นว่าสาวๆคิวเขาแน่นกันจริงๆค่ะ พี่ซูกับน้องลิสเนี่ยเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นวันนี้เอง วันนี้น้องแชงก็ไปร่วมงานอีเวนท์ที่โซลใช่ไหม เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยแขกรับเชิญในคอนเสิร์ตคุณแม่กาก้ายังพอมีหวังกันไหมคะ คือคอนเสิร์ตเนี่ยมันมีเสาร์อาทิตย์นี้แล้วด้วยค่ะทุกคน ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ความหวังพวกเราน่าจะริบหรี่แล้วค่ะ เด็กๆน่าจะไม่ได้ไปโผล่ในคอนเสิร์ตของคุณแม่ที่โตเกียวนะ เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยถ้าจะบินควรบินไปตั้งแต่วันนี้แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินขอข้อมูลนะคะมาฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ